วันนี้พวกพาดูรถ 7 ที่นั่งที่ผ่อนแบบอีโคคาร์คันนี้กันนะคะ คันนี้เป็นตัว Suzuki นะคะ Ertiga GX ค่ะทุกคนค่ะ ตัวรถทุกคนจะได้บอดี้นะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เลย เดี๋ยวเปิดเข้าไปให้ดูภายในเลย ถ้าวันนี้คุณอยากได้รถ 7 ที่นั่ง แล้วคุณไม่อยากผ่อนแพง อยากผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ย้ำว่าตลอดสัญญาได้รถ 7 ที่นั่งปีใหม่นะคะ แล้วก็ไปได้ทั้งครอบครัวเหมือนกัน คันนี้โบแนะนำมากๆเลย เป็น Ertiga GX นะคะ พร้อมกับจอยดอยกล้องหลังโบแถมให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ขอเปิดราคาที่ 417,000 บาทเท่านั้นค่ะ ข้างในทุกคนจะได้เป็นรถนะคะที่เป็น 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนได้แบบนี้ หรือถ้าใครไม่ได้ใช้ถึง 7 ที่นั่ง ทุกคนสามารถพับเบาะหลังแบบนี้ได้ แล้วก็เอาไว้ใช้ขนของได้อะไรได้ คันนี้นะทุกคนต้องบอกเลยว่าใครได้ไปคือคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถปี 2018 นะคะผลิตเดือน 12 ปี 2018 จากโรงงาน แอร์แถวหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พรมรอบคันนะคะผ้ายางพรมรอบคันเป็น 6D นะ มันไม่ใช่ 6D หรอกแต่ว่ามีให้เรียบร้อยแล้วจากเจ้าของเดิมนะคะ คันนี้เปิดราคาที่ 417,000 นะคะ ใครได้ไปจะได้ผ่อนมัน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญา แต่ได้รถ 7 ที่นั่งเอาไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะประตูก็จะเปิดได้นะคะทุกคนนะ แบบนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้เรียบร้อย กล้องถอยมีให้เรียบร้อยแล้ว และคันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เป็นรถสภาพซื้อเข้า จะมีริ้วรอยเป็นลักยิ้มนิดนึงตรงนี้นะ แต่ว่าเราก็ให้ราคาสุดพิเศษแหละ 417 นะคะ แล้วก็ใครทำประกันชั้นหนึ่งหรือว่าอะไรยังไงก็ เดี๋ยวไปเคลมกันได้นะคะ แล้วก็ดูบัตรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดีอยู่ข้างก้านปัด น้ำฝนเห็นไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นเป็นตัวการันตีว่ารถเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดเลยค่ะนะ ใครอยากได้คันนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญาคือเอาไปเลย และอย่างที่โบแจ้งไปนะว่า อันนี้ได้ 7 ที่นั่ง สูงสุดได้ 7 ที่นั่งเลยนะคะ รถครอบครัวคันแรก ไม่อยากลงทุนเยอะ ไม่อยากซื้อเป็นล้าน เอาคันนี้ไป และใครไม่มั่นใจ เดี๋ยวมีประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกให้ด้วยนะคะ 2 ปีหรือว่าสูงสุด 20,000 กิโลที่ศูนย์บริการซูซูกินะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้คันนี้ 7 ที่นั่งผ่อน 7,000 กว่าบาท เงินออกรถไม่ต้องใช้เก็บเอาไว้ในกระเป๋านะคะ พาคนที่คุณรักไปเที่ยวได้ทั่วประเทศเลย ใครสนใจคันนี้ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ